จีนประณามแผนติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางในญี่ปุ่นของสหรัฐ พร้อมตอบโต้หากจำเป็น โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวเมื่อวานนี้ว่าจีนประณามแผนการของสหรัฐในการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หลังผู้แทนพิเศษด้านการควบคุมอาวุธของประธานาธิบดีสหรัฐ เปิดเผยถึงแผนติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมทั้งในดินแดนของญี่ปุ่นด้วย ซึ่งตรงกับด้านสื่อของญี่ปุ่นรายงาน ว่าสหรัฐเริ่มการหารือกับโตเกียวในการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางใหม่ หลังจากวอชิงตันถอนตัวจากสนธิสัญญา INF อย่างไรก็ตามทางการญี่ปุ่นยังไม่ได้ยืนยันรายงานเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ ด้านโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียอ้างว่า รัสเซียมองเห็นแผนการของสหรัฐที่มีความเสี่ยงสูงสำหรับการติดตั้งขีปนาวุธใหม่ของสหรัฐในภูมิภาคนี้ ซึ่งจะทำให้เกิดการกระตุ้นในการแข่งขันด้านอาวุธรอบใหม่ที่นำไปสู่อันตราย ด้านจีนกล่าวต่ออีกว่า พร้อมที่จะรับมือหากสหรัฐใช้ขีปนาวุธพิสัยกลางในเอเชียแปซิฟิก จีนจะดำเนินมาตรการตอบโต้ที่จำเป็น หากสหรัฐมีการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หากฝ่ายสหรัฐเดินหน้าตามแผนสำหรับการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จีนจะดำเนินการมาตรการตอบโต้ที่จำเป็น เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนในด้านความมั่นคง โดยทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวว่า จีนเรียกร้องให้ประเทศในเอเชียแปซิฟิกตระหนักถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของการกระทำของสหรัฐ และผลกระทบร้ายแรงที่กำลังจะตามมา สำหรับสนธิสัญญา INF เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2019 สนธิสัญญากองกำลังนิวเคลียร์พิสัยกลางสิ้นสุดลงตามความคิดของสหรัฐโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยวอชิงตันโต้แย้งว่ารัสเซียปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องที่สหรัฐยื่นคำขาดในการให้จำกัดขีปนาวุธล่องเรือรุ่นใหม่หรือ 9M729 ซึ่งสหรัฐและพันธมิตรนาโต้มองว่าเป็นการละเมิดสนธิสัญญา ด้านกรุงมอสโกปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว โดยกล่าวว่าตามเทคนิคของขีปนาวุธรุ่นดังกล่าวคือ 9M729 อยู่ในพารามิเตอร์ที่อนุญาตได้ของสนธิสัญญา INF โดยรัสเซียยืนยันว่ารัสเซียไม่ได้ละเมิดสนธิสัญญา INF แต่อย่างใด และได้ยื่นข้อเรียกร้องโต้แย้งว่าสหรัฐเป็นฝ่ายที่ละเมิดสนธิสัญญา INF โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียกล่าวว่าการเกิดขึ้นของขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยสั้นของสหรัฐในเอเชียจะทำให้เกิดภัยคุกคามใหม่ๆที่ตามมา ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2562 สหรัฐได้ยิงทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลางเหนือแปซิฟิก โดยกองทัพอากาศสหรัฐได้ยิงทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลางลูกหนึ่งตกใส่มหาสมุทรแปซิฟิก เป็นการทดสอบอาวุธปล่อยเชิงรุกครั้งที่ 2 ในรอบ 4 เดือน นับตั้งแต่สหรัฐถอนตัวจากสนธิสัญญาอาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลางที่สหรัฐทำไว้กับรัสเซีย หรือรู้จักกันดีในนามของ INF